กดสกิล F แล้วพุ่งค้างได้เลยคนดู สวัสดีครับผู้ชมคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เรารอ Blox Fruits อัปเดตกันมาเนิ่นนานนะครับทุกคน ตอนนี้ทางแอดมินได้ทำการเปิดเผยผลปีศาจที่จะเข้าในอัปเดต ยี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คือเปิดเผยข้อมูลออกมาทุกอย่างและไม่มีโกงไม่มีกักอะไรแล้วทุกคนนะ รีวิวให้ครบทุกอย่างโดยแอดมินเองเลยนะทุกคนโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูผลปีศาจใหม่ที่จะเข้าใน Blox Fruits กันนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาที่ช่องของแอดมินแล้วนะครับทุกคนนะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะทุกคนคุณผู้ชมครับเรามาชมคลิปไปพร้อมกันนะทุกคน
All right, so now I'm gonna showcase all the moves.
คือผลปีศาจก้อน นี่เลยนะครับแมมมอส
The first move that we have is the Z move, which
เลยนะครับตามชื่อเลย เดี๋ยวขอเสียงลงหน่อย
cutter.
นี่ครับ ว้า ว
It has like three claws coming out.
สกิล Z คุณผู้ชม
You feel me?
นี่
It has a big hitbox, so if you miss this move, you're just pretty bad at the game.
โคตรเท่ เชนเค
It's gonna be a very strong fruit, I'm gonna tell you right now.
คือแบบสกิลใส่แล้วก็ ศัตรูจะกระเด็นออก
So that's the Z move right here.
ไปข้างหลังนะ นี่
You can use in the air.
อารมณ์ประมาณอะไรว่า มันจะมีดาบเล่นมึงอะที่มันฟันอย่างเงี้ย แต่ผมจำไม่ ได้นะทุกคน
Then you have the X move, which is a dash move that knocks you up.
สกิล Z นะครับ โอ้โห เงิน แอดมิน <laughs> โอ้โหหนึ่งพันล้าน
You charge it too.
โอ้สกิล X เชด เค
This move you can also use in the air, but you have to aim it.
คือแบบพุ่งกระแทกเหรอ เออ อารมณ์ประมาณแบบเป็นคลื่นกระแทกคนดูนี่ โอ้โห จะเป็นเงา ช้างแมมมอสแล้วก็พุ่งกระแทกเลยนะ
And if someone is in the air, you can knock them up again.
เช
Let me show you.
ดอย่าง เอาว่ะคนดู นี่ พุ่ง ขึ้นบนฟ้าก็ได้
So you can use it anywhere you want to.
ครับ
You just gotta land the skill shot. You feel me? You can't be bad like me.
เฮ้ย เอาเรื่องจัดเลยนี่ครับ สกิล C หึ
It's another dash move, but instead of knocking you up, it knocks you down to the ground.
อ๋ อ สกิล C ก็ อารมณ์ประมาณแบบดันไปแล้วก็กระแทกลงพื้นคนดู ตุ่มอ๋อ ก็คือแบบพุ่งเข้าไปหาแล้วก็ใช้อ่ะงวงอ่ะ ฟาดลงครับ
Not gonna lie to you, I cannot wait to spawn with O P Fun.
แล้ว ก็กระเด็นขึ้นไปนะ ครับ นี่ครับ นี่
<laughs>
เชดเค
Whole server's gonna get bullied.
เสียงเดียวคือแอดมิน เขาไม่เปิดเผย
I might move this one fire.
damage ให้พวกเราดูอะคนดู เราจะได้รู้แบบ damage มันเท่าไหร่นะ
You can also use this one in the air.
แต่ว่าจุดเด่นของผลแมมมอสไม่ใช่แค่นี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูต่อไปเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้ว่า
And then for the dash move, you got the F, which is called Stampede.
จุดเด่นมันคืออะไร นะครับ
You hold his, you hold his move, and the longer you hold it, the further you go.
สกิล F เฮ้ย
Watch this.
ชาร์จพลังเหรอ เชดเค
Not only that, it does damage too. I just gotta land it. Hold on.
อ๋อสกิล F กด ค้างได้เหรอ
Let me cook. Let me cook.
อ๋อกดค้างสกิล F ไว้ อ๋อ ถ้าปล่อย ก็คือจะพุ่งไปครับ
All right, there you go. But if you wanna use it for movement, all you gotta do is hold it,
ขึ้นบนฟ้าได้ปะเดี๋ยวดูก่อน
aim up, and you gone.
เชดเค ขึ้นบนฟ้าก็ได้คนดู
You just dead gone.
อารมณ์ประมาณ แบบช้างกระทืบโลง
And if you don't hold it, hold on, let me show you. When you don't hold it, it just looks like this.
<laughs> มันมีที่ไหนว่า ช้างกระทืบโลงวะ นี่ครับ
You still dash, but it's not as far.
เป็น ไง เฮ้ย โคตรเฟี้ยวคนดู
It doesn't do as much damage if you don't hold it.
เดี๋ยวรอสกิล V อยู่เนี่ย
This is how far up you can go if you hold it max.
เชดนี่พุ่งสูงอยู่นะคนดูนะ
Yeah, I'm gone. Like, I'm flying, my boy.
ยิ่งชาร์จ ยิ่งไปไกลเห รอ
If you see some
มาสกิล V นี่ครับ นี่คือ ultimate ครับทุกคน
big back ass. Look at the model, bro.
แปลงร่างเป็นช้างนะครับเชดเคโคตรตึง
Leopard who?
อารมณ์ประมาณผลเสือเลยคนดู
I watch.
อารมณ์เดียวกันอะเชดเคอ๋อ ถ้าแปลงร่างคือส กิล F เปลี่ยนไปครับ
You just gone. You running.
เฮ้ย
It's one of my favorite things about this fruit is just running around and using F move.
กด สกิล F แล้วพุ่ง ค้างได้เลยคนดู ดู ดิ
It's so good. And you can hit people too while running around, and it lasts until you let go.
เชดเค อ๋อ
Or you got hit. Your own little jump animation.
คุณดูดู
Not only that, you got your own dash animation too.
ช้าง บินได้ ครับ โอ้โห โคตรเกรียนอะคนดูช้างเถื่อน
Yes, sir.
โอ้ ช้างบินได้ครับดูดิ
He's looking nice. He's moving through the air.
อย่างเอาอ่ะ เออ
Whole mammoth moving through the air like that. That's insane. And then it also has a, uh, a smackdown animation.
ผมรู้สึกว่าไม่มีหลอด จำกัดด้วยนะคนดู นะ
Once you hit the ground,
มันจะไม่เหมือนพวกผลมังกรแล้วก็ผลพิษนะครับ มันแปลงได้ ตลอดเวลานะ
it does damage too.
ครับทุกคน
Anything you do with this fruit does damage. That's insane.
อ๋อ มันจะอารมณ์ประมาณผล
Don't matter what you do.
เสือคนดู
Peep the emote animations.
นี่ครับ ตีธรรมดาก็ได้ครับ เนี่ย
Leper who?
ตีสี่ทีแล้วก็ร้อง อ๋อ อารมณ์ ประมาณผลเสือเลย
If Rafa fights Leopard right now, Leopard's getting tucked in.
คนดูเป๊ะ เลย
I'm telling you, good night.
นี่ครับ
Nighttime, boy.
อ๋อ ถ้าเป็นพวกผลมังกรแล้วก็ผลพิษมัน
Bop, bop, bop,
ต้องแบบมีเกรดนะ
bop.
มีเกรดหรือว่ามีหลอด แล้วมันก็จะหมดเวลาลงเราก็กลับร่างเดิมนะครับ แต่ว่าไอ้ ผลแมงมอส
So first up, for the actual moves, we have the Z move, which is still Ancient Carter.
กับผลเสือเนี่ยคือ ไม่ต้องนะครับเราแปลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
Peep the move. And another cool thing is with this fruit, every time you charge a move, the horns change color white.
เอ อดีว่ะคนดู เดี๋ยวผมรอดู skill ที่ skill เปลี่ยนไปหรือเปล่า
As soon as I hold a move, it turns red.
เช็ดเคคน ดู
That's a big old A O E move. Bop.
skill เพิ่มเป็นห้าแฉกครับ
The next up,
นี่ครับ
I like to use this in the air.
เหมือนฟาดสองครั้งอ่ะ ก็คือฟาด สามแฉกแล้วก็
You can't really aim it vertically. You can only aim it horizontally.
ใส่ไปอีกห้าแฉกอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย โอ้ทำ
But luckily, the hitbox is big enough, so if you're lucky, you can still hit it in the air.
skill สองครั้งนะ ครับ เอเค เดี๋ยวรอดู skill X ก่อนจะเป็นยังไง skill Z นี่เพิ่ม
All right, the next up, we have the, the X move.
เป็นห้าแฉกเลยนะ skill X เชดเค
It's still the dash unless you want.
กระเด็น อย่างไกลครับรอบเนี้ยนี่ คือแบบงัดขึ้นบนฟ้าคนดู นี่ อย่างเฟี้ยวครับ นี่ เอาเรื่องจัดๆโอ้เท่จัดเลยคนดู
All right, next we got Colossal Crusher. Peep the move.
skill C ตุ้ม skill C ก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆกับไม่แปลงร่าง ตุ้ม แต่ว่าวงรัศมีใหญ่ขึ้นนะ
Dash round.
สังเกตดูอะ คือวงใหญ่ขึ้นมากๆครับ นี่แทบเรียกได้ว่าเต็มหน้าจอนะ skill นะคุณดู คุณผู้ชมครับจากที่ดู skill ต่างๆของช้างแมมมอสนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าสายสแปมแน่นอนนะครับทุกคน จากที่พวกไก่ในเซิร์ฟเวอร์มันร้อง spam spam มันโดนผลแมมมอสเข้าไปมันได้ร้องสแปมอีกแน่นอนนะครับทุกคนนะ <laughs> ขนาดผลเสือนี่ก็ยังพากันร้องแล้ว เจอผลแมมมอสเข้าไปอีก เดี๋ยวมีร้องอีกนะ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ